สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับตัว Phantom 200 แต่งแนว Clubstyle นะครับ คันนี้เคยลงขายแล้วครั้งหนึ่ง มีลูกค้าเข้ามามัดจำแล้วแต่ว่า มีปัญหาที่บ้านก็เลยไม่ได้ซื้อไปไอ้เงินมัดจำผมก็เลยเอาไปทำสีมาใหม่ ก่อนหน้านี้จะเป็นสีดำแล้วก็ลายกับสีส้มนะครับตอนนี้ผมทำเป็นดำล้วน ใหม่เลยทั้งคันเลย ลองมาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากชุดหน้าก่อน ใส่โม่งนะครับ เป็นโช้คหัวกลับ งานจะเนียนขึ้นเยอะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมขายไป 42,000 แต่ขายตามสภาพ สีจะไม่สวยเท่าไหร่ สีจะมีตำหนิแต่ตอนนี้ผมทำสีมาใหม่ทั้งคันเลย นะครับ ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันใบใหญ่นะครับไม่ใช่ถังครอบไม่ใช่ถังหลอกนะครับ เป็นถังเหล็กใบใหญ่ แฮนด์เป็นแฮนด์แคบนะครับแนว Clubstyle เพิ่มเติม นี้ใส่ปุ่มสถานะไฟสถานะเข้ามาเพิ่มนะครับเป็นไฟแต่ง ของรถอะไรไม่รู้ เอามาดัดแปลงเอาครับ ให้มันสามารถใช้งานได้ เบาะหุ้มใหม่นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้ม ลายหนังแท้ อกไก่ทำสีใหม่ บังโคลนหน้าก็ทำใหม่นะครับก็คือชุดสีทั้งคันนี้ทำใหม่ทั้งคันนะครับ แต่ไม่ได้ชุบน็อตนะครับไม่ได้ปัดเงานะครับคันนี้ยังขายราคาไม่แพงก็เลยไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับ ท่อก็ทำพ่นสีให้ใหม่ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับต่อภาษีพรบเรียบร้อยแล้วหมดปี65
นี่ไง
เป็นครอบแข็ง หลอกนะครับใส่เพื่อความเท่เฉยๆ ยางพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ
นี่นายก็ยังเปิดใจ
นี่นะครับ
นะครับ
ไฟสถานะ
นี่นายเสียงชาใจชุ่มนะครับก็ยังเปิดที่ชาใจ
ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติหมดครับ
ยี่ ชาใจชุ่มใน
ไฟสูงก็ติดนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบไฟดี
เย
ระบบชาร์จดีหมดครับ
้ นี่ครับ ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ
ไหนครับชัปเปอร์ ชัปเปอร์ลอง เชียร์รถให้พ่อหน่อยเร็ว
ไหน
เชียร์รถให้พ่อหน่อยเร็ว
นี่นายนี่เห็นไหมครับแต่ถ้าได้ทำแบบ
นี่ครับลูกชายผมยังชอบเลยครับคันนี้ นะครับเครื่องนิ่งครับคาบูดีครับ เร่งแล้วรอบลงปกตินะครับไม่ค้างนะครับ สายคันเร่งไม่ค้างนะครับ คาบูรอบลงปกติดี ควันไม่ขาวนะครับเครื่องร้อนควันไม่ขาว
ขาว
เครื่องไม่หลวมนะครับ
ทำแบบน้ำมันเครื่องนะครับ
อะไรนะครับ
น้ำมันทำแบบเครื่องนะครับ แบบนี้
ทำยังไงครับทำยังไงครับ
น้ำมันเครื่องไหน นี่ครับน้ำมันเย็นนะครับ
อ๋อเติมตรงนี้เหรอครับ
น้ำมันยาวนะครับ
อ๋อ
น้ำมันเกา น้ำมั เธอ เรียก หน่อย ที่คุณยมเต้นเยอะนี่
ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ
นี่นะ เดี๋ยว
ซ้ายขวาติดปกติ แต่ดังนะครับ
ว้ายปิ๊บ
โอเค คันนี้รับประกันเครื่อง3 เดือนครับผม อย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งก็พอครับ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
ไปที่ยากไปไหนแล้ว
อ๋อให้ดูยางหลังหน่อยยางหลังก็ยังดีนะครับ ใส่เบอร์ใหญ่มา นี่ครับ เบอร์150นะครับยางเดิมจะเป็นเบอร์130คันนี้ใส่ ใหญ่ขึ้นครับให้ดูเต็มหน่อย ดอกยังเยอะครับ โอเคครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆคันต่อไปนะครับ อ้อลืมบอกราคา คันนี้ขายอยู่ที่ 49,000 บาทครับ ย้ำนะครับ 49,000 บาท รวมค่าโอนครับผม ใครโอนเองลดให้ 1,000 บาทครับ โอเคขอบคุณครับ